สวัสดีครับเพื่อนๆครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับ หลังจากไม่ได้พบกันนานนะ Your Friend is a Doctor ทาง Doctor V Channel นะครับ ผมนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณามัยเพื่อนของท่านนะครับ ก็ไปเที่ยวมา <laughs> วันอาทิตย์ที่แล้วไปเที่ยวจังหวัดกระบี่เนาะนะครับโอ้ได้เจอ เอฟ ซี หลายท่านนะครับ ก็ได้มีโอกาสได้ถ่ายรูปกับเพื่อนๆด้วยนะครับ คนที่เจอก็ทักได้นะครับ ผมยินดีนะครับ แล้วก็ดีใจด้วยนะที่ได้โอกาสถ่ายรูปกับพวกท่านนะครับ วันนี้ครั้งก่อนก็ได้เจอ เอฟ ซี ทั้งสองวันเลยนะไปเที่ยวนะครับ ไปเที่ยวกระบี่นะไม่น่าเชื่อนะครับว่ากระบี่เนี่ยผมไม่เคยไปนะไปครั้งแรกนะ มีกิจกรรมให้ทำครบเลยนะ เอาเป็นว่าได้ได้เดินป่านะวันแรกนะเดินป่านะไปที่สระมรกตนะครับ ได้อะไรล่ะดำน้ำอันนี้ดำน้ำที่ได้ดำแน่ดำ snorkel นะดูปะการังในน้ำนะครับ ได้ ปีนเขานะไปเกาะห้องนะก็ได้เดินขึ้นที่สูงนะครับไปจุดชมวิวสามร้อยหกสิบองศานะครับ ก็เหนื่อย <laughs> สำหรับคนที่ไม่ออกกำลังกายก็เหนื่อยแน่แต่สำหรับผมก็ยังพอไหวอยู่นะครับ แล้วก็วันสุดท้ายยังได้ไปเข้าถ้ำอีกนะที่เขาขนาบน้ำนะครับมาถึงเมืองกระบี่เนี่ยระหว่างที่รอที่จะขึ้นเครื่องบินนะครับ ก็ไปเที่ยวลานเต่าดำนะปรากฏว่าก็มีเรือหางยาวนะครับเขาก็ชวนบอกให้ไปดูที่ถ้ำเนาะพอดีดูแล้วมีเวลาเหลือก็เลยได้ไปเที่ยวถ้ำด้วยนะครับ ก็ครบอะนะทั้ง เดินป่านะดำน้ำ ปีนเขาเข้าถ้ำนะแล้วระหว่างทางเนี่ยนะที่เดินป่าก็ฝนตกนะโอ้โหตอนนี้ไม่กลัวฝนเลยนะเปียกโชกทั้งตัวนะครับ ผ่านมาแล้วนะก็สนุกดีนะครับนอกนั้นก็ได้ไหว้พระด้วยนะที่วัด แก้วโกวารามนะครับของจังหวัดกระบี่นะอยู่ในตัวเมืองเลยนะครับพระก็สวยมากนะเดี๋ยวพอหลังจากนี้แล้ววันนี้ตรวจไข้ก่อนเดี๋ยวพอมีเวลาเนี่ยผมจะเอาภาพสวยๆมารวมกันนะอาจเป็น memory เอาไว้นะว่าบางครั้งหนึ่งเราเคยไปเที่ยวที่นี่นะครับนะแต่ว่าวันนี้ประเด็นวันนี้ผมจะไม่ได้มาพูดเรื่องเที่ยวกระบี่ผมจะมาพูดถึงหนังสือเล่มนี้นะครับ When breath becomes air นะครับคือแปลว่าอะไรแปลว่าเมื่อลมหายใจกลายเป็นอากาศนะครับ โอ้ผมได้หนังสือเล่มนี้มาจากที่สนามบินกระบี่นะที่เอเชียบุ๊กส์นะครับที่สนามบินนะก็ซื้อตอนกลับนี่เองนะ อ่านระหว่างทางเดินทางกลับจากกระบี่นะมาถึงดอนเมืองดอนเมืองมาพิษณุโลกในรอบเดียวนะจบเลยนะครับ เป็นหนังสือที่ดีมากนะครับ When Breath Becomes Air นะครับเขียนด้วยคุณหมอนะครับพอลคาลานิธินะครับท่านเป็น ประสาทศัลยแพทย์ผมไม่ได้มารีวิวทั้งเล่มเผื่อบางคนอยากอ่านนะก็น่าเสียดายนิดนึงเป็นภาษาอังกฤษผมไม่รู้ว่ามีแปลไทยหรือยังนะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจะเล่าคร่าวๆให้ฟังนะว่าหนังสือเล่มนี้ดียังไงนะ ก็ไม่ถึงกับมารีวิวบุ๊กนะครับแต่ว่าพอดีผมอ่านแล้วผมเห็นประโยชน์มากเลยนะครับ เราจะเห็นคุณค่าของการที่มีชีวิตอยู่นะ หนังสือเล่มนี้นะครับเขียนโดยหมอนิโรสันนะเป็นศัลยแพทย์เหมือนผมเลยนะครับ ท่านเป็นศัลยแพทย์อยู่ที่สหรัฐอเมริกานะครับ ก็ วันที่ท่านกำลังจะ ประสบความสำเร็จสูงสุดอะนะ ท่านเป็นเขาเรียกแพทย์ประจำบ้านหัวหน้าแพทย์ประจำบ้านละในในปีสุดท้ายแล้วนะครับ แล้วก็แต่งงานแล้วก็กำลังจะมีอนาคตที่สดใส กำลังจะ turn จาก resident resident เนี่ยกลายไปเป็น professor แล้วนะครับซึ่งที่ทำงานเนี่ยรอรับทุกที่เลยเพราะว่าท่านเป็น surgeon ที่เก่งมากแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ neuroscience ด้วยนะครับ เป็นทั้งหมอผ่าตัดเป็นทั้งหมอสมองเป็นทั้งนักวิทยาศาสตร์นะ ที่มีฝีมือมากๆนะครับ ชีวิตเนี่ยกำลังรุ่งนะถึงที่สุดนะ กำลังมีภรรยาซึ่งเป็น เป็นหมอเหมือนกันนะเป็นหมออายุรกรรมนะครับแล้วก็กำลังจะมีลูกสาวด้วยกันด้วยนะ แต่มีวันหนึ่งนะท่านก็เริ่มปวดหลังนะครับปวดหลังแล้วก็ น้ำหนักตัวเนี่ยเริ่มลดลงลดลงเยอะเลยนะครับเขาบอกว่าเข็มขัดเนี่ยรัดเข้าไปได้อีกสองน็อตอ่ะสองรูนะครับ นะก็รู้สึกว่าแปลกๆละนะ ในฐานะที่เป็นแพทย์เนี่ยสงสัยอันแรกก็คือมะเร็งนะท่านก็สงสัยว่าท่านเป็นมะเร็งหรือเปล่านะก็เริ่มสู่ Google ดูนะตามคนทั่วๆไปนะก็ Google หาข้อมูลต่างๆดูนะก็ น้อยมากอะครับพบได้น้อยมากนะมะเร็งในคนที่อายุสามสิบกว่านะนะ ท่านก็ยังลังเลลังเลอยู่นะครับยังไม่ได้บอกแฟนนะ ก็เลยไปตรวจนะครับไปตรวจครั้งแรกก็ตรวจเอ็กซเรย์ธรรมดานะก็ก็เจอเรื่องกระดูกแล้วล่ะมีปัญหานะครับจนตอนหลังเนี่ยนะครับ ก็เริ่มไปเอ็กซเรย์ที่ที่ที่อ่าเขาเรียก เอ็ม อาร์ ไอ นะทำ เอ็ม อาร์ ไอ ก็เจอเลยครับว่าเป็นมะเร็งเนี่ยนะ ที่ปอดแล้วก็แพร่กระจายนะไปที่กระดูกแพร่กระจายไปทั่วแล้วนะครับเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายนะครับ นะคนที่ กำลังขึ้นถึงพีคที่สุดนะแล้วก็ตกลงมาในตำแหน่งที่ต่ำที่สุดนะ โอ้โหไม่รู้เจ็บขนาดไหนนะ โอ้ผมอ่านเนี่ยนะครับได้ได้ได้ ได้ความรู้สึกนั้นอ่านแล้วร้องไห้อะนะผมเชื่อว่าถ้าใครที่ <coughs> ได้อ่านหนังสือเล่มนี้จะจะเป็นมีความรู้สึกนี้ทุกคนนะครับ <coughs> หลังจากที่รู้แล้วท่านก็ต้องผจญภัยกับโรคนี้ไปอีกหลายเรื่องเลยนะครับ ทั้งการให้ยานะที่ดูเหมือนจะสำเร็จนะดูเหมือนกับท่านจะเริ่มกลับไปทำงานได้หลังจากหยุดงานมานานกลับไปผ่าตัดกลับไปเริ่มมองเห็นอนาคตที่สดใสมากขึ้นนะ แล้วสุดท้ายก็ไปเจอมะเร็งก้อนใหม่นะครับอยู่ที่ปอดอีกอีกที่หนึ่งก็เกิดขึ้นใหม่ก็แสดงว่ายาเนี่ยไม่ได้ผลจริงนะครับก็เริ่มกระบวนการเคโมนะเคมีเคมีบำบัดนะก็เจอผลข้างเคียงของเคมีบำบัดนะจนแทบตายนะครับไตวายตับวายนะ นะครับหลังจากนั้นก็ ช่วยกันรักษาจนดีขึ้นก็กลับบ้านได้นะลูกสาวคลอดนะ ได้กอดลูกสาวในขณะที่ตัวเองนั่งอยู่ในรถเข็นนะครับ ได้ สุดท้ายเนี่ยนะครับ ก็ท่านทนอยู่ในกับโรคนี้มาประมาณสักยี่สิบสองเดือนนะก็เกือบเกือบสองปีนะครับ ก็ถึงวันสุดท้ายนะ ก็ ยังอยู่บ้านอยู่นะครับตอนเช้าวันอาทิตย์เนี่ยพอวันจันทร์เนี่ยก็ไม่ไหวแล้วนะครับที่บ้านก็พากันไปที่โรงพยาบาลที่ห้องฉุกเฉินนะ แล้วท่านก็ ไม่ใส่ท่อช่วยหายใจนะครับก็ใส่แต่เครื่องอะไรแต่เป่าลมเข้าเข้าเข้าทางปากทางจมูกนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับก็ทนไม่ไหวแล้วนะครับ ท่านก็บอกกับญาติทุกคนในขณะที่สตินั้นยังดีอยู่นะว่า I am ready นะ I'm ready นะครับท่านพร้อมแล้วนะ พร้อมแล้วนะครับก็ทุกคนก็ไม่ใส่เครื่องช่วยหายใจแล้วก็ถอดการช่วยทางหายใจออกแล้วเริ่มฉีดมอร์ฟีนนะครับ แล้วท่านก็จากไปนะ ใน <coughs> ขณะที่บอก I'm ready เนี่ยท่านก็กอดลูกสาวด้วยนะโอ้โหเป็นหนังสือที่ ได้อะไรเยอะแยะมากนะท่านไม่ได้เล่านี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่ว่าในหนังสือเนี่ยเล่าเรื่องราวต่างๆตั้งแต่เรียนแพทย์นะตั้งแต่เป็นเด็กเนี่ยอยู่ในประถมมีความใฝ่ฝันนะจะเรียนแพทย์จนมาเรียนจนจบจนถึงขั้นพีคที่สุดนะครับจนจะได้งานนะที่เป็น professor ทาง neurosurgery นะครับที่สหรัฐอเมริกานะ เป็นหนังสือที่เห็นทั้งความสำเร็จเห็นทั้งความ ผิดหวังนะครับนะ มีมีหลายเรื่องที่อยากพูดให้ฟังแต่ว่าเวลาจะยาวเกินนะ อันหนึ่งก็ยกตัวอย่างเช่น ท่านบอกว่าท่านถามคุณหมอที่เป็นนักเคมีบำบัดของท่านนะนะครับว่าเขามีเวลาเหลือเท่าไหร่นะคุณหมอก็บอกว่ามีความหมายยังไงกับคุณอะไรประมาณนี้นะเขาบอกว่าเขาจะได้ plan ชีวิตถูกนะ ถ้าเขาเหลือเวลาสามเดือนเนี่ยเขาจะอยู่กับครอบครัวของเขานะครับ ถ้าเขาเหลือเวลาสองปีเนี่ยเขาจะเขียนหนังสือ แต่ถ้าเขาเหลือเวลาประมาณสักสิบปีเขาจะกลับไปผ่าตัดช่วยเหลือคนไข้นะครับ อันนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเราไม่รู้วันตายนะ การ plan อย่างเงี้ยนะครับก็ถ้ารู้ก็ดีสิเราก็ plan ได้นะ นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องไม่ประมาทเราต้องเตรียมตัวตายไว้เสมอนะครับ อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่การเป็นการวางแผนการที่ดีนะ แล้วก็ในหนังสือยังบอกถึง stage of grief นะครับซึ่งซึ่งเราจะผ่านทุกคนเวลาที่เราได้รับข่าวร้ายนะ อันนี้ผมบอกเพื่อนๆไปเลยก็ได้นะครับ เวลาที่เราได้รับข่าวร้ายหรือข่าวที่เราไม่เราผิดหวังเนี่ยนะครับจิตใจของเราเนี่ยจะผ่านห้า ห้า stage นะครับ อันที่หนึ่งก็คือปฏิเสธก่อนนะครับ เราจะเฮ้ยไม่จริงนะนะครับ อันที่สองก็คือเราจะโกรธ นะครับเราจะโมโหนะ ทำไมเราเป็นอย่างนั้นทำไมเราไม่เป็นอย่างนี้ทำไมคนนั้นทำอย่างนี้มาก่อนอะไรเงี้ยเราจะผ่านช่วงโมโห อันที่สามเราจะเกิดช่วงที่เขาเรียกว่าต่อรองนะเฮ้ย <coughs> เราพอจะสู้ไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราจะสู้ต่อได้ไหมหรือต่อรองเราก็อาจจะไม่เป็นนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเรียก bargaining นะครับ และการที่สี่คือเราจะ เริ่มซึมเศร้านะครับ นะซึมเศร้านะเริ่มอยากอยู่คนเดียวไม่อยากออกไปพบปะสังสรรค์ใครและสุดท้ายก็จะเกิดอาการยอมรับนะหรือ accept นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นกับคนทุกคนนะ เพราะฉะนั้นพอเวลาที่เราไปเจอข่าวร้ายใดๆก็ตามนะครับเพื่อนครับให้เรารู้นะครับว่า สุดท้ายแล้วเราจะยอมรับข่าวร้ายนั้นเสมอนะครับ คนที่สูญเสียขั้นรุนแรงอะไรก็ตามพอผ่านไปเวลาผ่านไปเนี่ยอาจจะเป็นเดือนเป็นปีแล้วแต่คนนะเราก็จะยอมรับถึงข่าวนั้นได้เสมอนะ อ่าอันแรกก็ denial ก่อน deny แล้วก็ anger นะครับแล้วก็ bargain นะครับคือคือคือต่อรองนะแล้วก็ depress นะครับคือซึมเศร้าแล้วสุดท้ายก็คือ accept นะครับ หนังสือเล่มนี้ให้อะไรหลายๆอย่างนะครับก็เป็นหนังสือที่น่าอ่านมากสำหรับคนที่อ่านภาษาอังกฤษได้นะครับไม่รู้มีใครแปลไทยหรือยังถ้ามีแปลไทยแล้วก็บอกด้วยนะครับผมจะมาโปรโมทให้นะว่าเออมีการแปลไทยเรียบร้อยนะผมเองไม่มีความสามารถในการแปลนะอ่านอ่านพอได้ใจความไม่ได้อ่านแบบโอ้โหรู้เรื่องทั้งหมดนะครับแต่อ่านพอได้ใจความนะ ก็เป็นหนังสือที่ดีนะครับเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะ ยาวแล้วสิบนาทีโอเคเพื่อนๆครับเดี๋ยวแล้วเราพบกันใหม่นะครับอย่าลืมครับว่าผมเป็นเพื่อนของท่านคนหนึ่งท่านมีเพื่อนที่เป็นหมอ Your friend is a doctor ขอให้ทุกท่านแข็งแรงและมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ